สวัสดีครับ เมนูสู้โควิด วันนี้เป็นเมนูที่ 4 นะครับยำวุ้นเส้น สี่สหาย ซี๊ดซ๊าด นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทีนี้มาดูครับวัตถุดิบอันแรกนะครับก็จะเป็นวุ้นเส้น นะ อันนี้ก็จะใช้ประมาณเนี่ยหนึ่งหยิบมืออย่างเงี้ยเพราะเราทาน3คนนะครับวันนี้เนี่ย วุ้นเส้นตัวนี้เป็นวุ้นเส้นสดนะครับ เนี่ยเป็นวุ้นเส้นสดข้อดีของวุ้นเส้นสดก็คือว่า เราจะไม่ลวกไม่ต้องลวกนานใช้เวลาทำเนี่ยสั้นกว่า ถ้าหากว่าเป็นวุ้นเส้นที่เป็นแห้งเนี่ย เราจะต้องนำมาแช่น้ำก่อน แล้วก็มาต้มเลยลวกอย่างเดียวเนี่ยเส้นมันจะไม่นิ่มต้องใช้เวลาในการทำวุ้นเส้นให้นิ่มเพื่อที่จะเอามายำเนี่ยมันใช้เวลานานกว่าต่อไปที่บอกว่าเป็นสี่สหายก็คือ กุ้งสดครับ อันนี้กุ้งเอาหัวออกผ่าหลังลึกๆเพื่อให้น้ำซอสน้ำยำเนี่ยเข้าไปในเนื้อกุ้งนะครับ ต่อไป จะเป็น แฮม นะหั่นเป็นเส้น แบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นเบคอนครับ เบคอนตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปฉ่าในกระทะ ฉ่าแค่ให้พอเหลือง ไม่ให้กรอบนะครับเพราะว่ามันจะแข็งแล้วก็ทานไม่เข้ากันกับยำวุ้นเส้นจะไปฉ่าให้พอเหลืองนะครับ ต่อไปอันที่สี่ก็คือตัวไส้กรอก ผักที่ใส่ในยำที่สำคัญนะครับ มีหอมใหญ่ ซอยไม่อย่าให้ใหญ่มากนะครับอย่าให้กว้าง นะประมาณนี้ครับ ต่อไปขึ้นช่าย กับตัวนี้สำคัญสำหรับ ตัวยำวุ้นเส้นนะครับ จะต้องมีตัวนี้เสมอ นะขึ้นช่ายต่อไปครับต้นหอมผักชีครับ หั่นเป็นท่อนเหมือนกัน ต่อไปครับมะเขือเทศ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือสะระแหน่ ก็คือสะระแหน่ นี่คือผักครับทั้งหมด ผมจะใช้แค่นี้ น้ำยำก็จะมีน้ำมะนาวอันนี้น้ำมะนาวสด นะครับ พริกสับ หยาบๆน้ำปลาอย่างดีครับ อันนี้ใช้ยำดีเพราะมันหอมไม่เค็มมาก ต่อไปครับ น้ำเชื่อม ไอ้นี่เป็นน้ำเชื่อม ไอ้นี่ มันกุ้ง เดี๋ยวเราจะไปฉาในกระทะให้สุก แล้ว ใส่ลงในน้ำยำ นะเพราะนั้นในน้ำยำเนี่ยมันก็จะมีเปรี้ยว มีหวานจากน้ำเชื่อมเปรี้ยวหวาน เผ็ด จากพริก เค็มห่างๆคือเค็มเค็มปลายๆอย่าให้เค็มขึ้นมาเค็มปลายๆแล้วก็มีมันของกุ้งเนี่ยครับเพิ่มเข้ามานะนั่นคือรสชาติของ น้ำยำ ครับเอาละเราจะมาทำน้ำยำนะครับ หนึ่งครึ่งประมาณครับ ต่อไปน้ำเชื่อม จะใส่หนึ่งก่อน นะครับใส่น้ำเชื่อมไปหนึ่ง แล้วก็ดูว่า น้ำเชื่อมกับน้ำมะนาวเนี่ย มันกลมกล่อม โอเคไหมก็ต้องชิมนะครับ น้ำมะนาวกับหวานน้ำเชื่อมเนี่ยมันได้ไหม เปรี้ยวมันหนึ่งครึ่งนะเติมอีกครึ่งหนึ่งนะน้ำเพราะจะกลายเป็นน้ำมะนาวในที่นี้เนี่ยสอง ต่อไปครับก็จะใส่น้ำปลา เอาน้ำปลาหนึ่งก่อน ได้สามรสนี้แล้วนะครับ เปรี้ยวกับหวาน ขึ้นมาแล้วก็เค็มเนี่ยอยู่ห่างๆให้มีรสเค็มขึ้นมาเท่านั้นเองแต่ว่าไม่มาแข่งกับ เปรี้ยวกับหวาน รสชาติได้ครับต่อไปเราก็จะทำให้มันซี๊ดซ๊าดนะครับ เติมพริกสุดท้ายครับ สัก สำหรับผมเนี่ยก็ใส่2ช้อน 2 ช้อนโต๊ะครับ อันนี้เราจะได้น้ำยำ ครับ จะได้น้ำยำอย่างนี้ ต่อไปนะครับเราจะฉามันกุ้งนะครับ ใช้ไฟกลางครับ ฉามันกุ้งให้สุก ไม่ใส่น้ำมันนะครับ อย่าให้ไหม้นะครับ แค่สุกเอาแค่สุกนะครับ นี่แค่นี้ได้แล้วครับเพราะเดี๋ยวน้ำยำมันจะมีเปรี้ยว นะมันจะทำให้ตัวมันกุ้งนี่สุกขึ้นไปอีกนะครับแค่นี้พอครับ เราจะเอาไปใส่ในน้ำยำเลยครับ เราจะใส่มันกุ้งลงไป ในน้ำยำด้วย ก็จะได้อย่างนี้ครับนี่คือน้ำยำ อันนี้เป็น น้ำสต๊อกนะครับ เป็นน้ำสต๊อกจาก กระดูก ถ้าไม่มีน้ำสต๊อกเนี่ยเราก็ใช้น้ำเปล่าแล้วก็เติมผงปรุงรสลงไปก็ได้ครับเวลาลวกเครื่องพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้มีรสชาติขึ้น นะ รอให้น้ำลวกเดือด กุ้งเราจะใส่สุดท้ายครับ เดี๋ยวใส่สองอย่างนี้ก่อน ไส้กรอก แฮม ครับ ใส่ไปลวกครับ ช่วงที่รอเราจะฉ่าเบคอนนะครับ ในกระทะ เราจะเบคอนเนี่ยมาฉ่า ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าในเบคอนเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่แล้ว ใส่นิดเดียวครับนิดเดียว พอเคลือบกระทะเท่านั้นเองนะครับแค่เคลือบกระทะ แล้วก็ใส่เบคอนลงไปฉ่า แค่พอเหลือง แค่ให้เบคอนเหลืองนะครับ ไม่ให้แข็ง ไฟกลางครับหรี่ไฟกลางลงมานะเอาแค่เหลือง อีกหม้อหนึ่งนะไส้กรอก แฮมเขาอยู่ตรงนั้นนะ กุ้งยังนะครับเนี่ยเอา เบคอนเริ่ม รีดมันออกค่อยๆเหลืองนิดหน่อยเริ่มใช้ได้แหละแค่นี้ครับเดี๋ยวเราจะให้เหลืองอีกนิดนึง โอเคครับได้แล้วสำหรับเบคอนนะเอาเหลืองประมาณนี้ รีดน้ำมันออกมานิดหน่อยนะ ได้แค่นี้ครับพอ ทีนี้มาดูครับอันนี้เราจะเอาขึ้นแล้ว นะได้แล้ว ต่อไปนะครับเราจะลวกกุ้งแต่ว่ากุ้งเนี่ยมันสุกง่ายจะลวกแป๊บเดียว เอาละครับน้ำเดือดแล้ว ใส่กุ้งลงไปนะครับ หรี่ไฟลงแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้พอ นะแค่นี้พอครับ นี่ประมาณนี้ครับแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวน้ำยำมันจะทำให้สุกขึ้นนะ เราใส่รวมไปสุดท้ายเราจะลวกวุ้นเส้นครับ นะรอให้เดือดแล้วก็ใส่แล้วเราจะลวกให้นิ่มซึ่งใช้เวลาไม่นาน ประมาณ2 นาทีก็นิ่มแล้วครับ เพราะเป็นวุ้นเส้นสด ครับเดือดแล้วครับจะใส่วุ้นเส้นนะ ทิ้งให้เดือดแป๊บเดียว นะฮะ โอเคครับได้แล้วจะวุ้นเส้นขึ้นนะครับ ต้องสะเด็ดน้ำให้แห้งเลยนะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็ น้ำยำ มันจะ จืด และทำให้วุ้นเส้นนี่ แห้งนะครับพักไว้อย่างนี้ครับ พักไว้อย่างนี้ เราจะยำ2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกเลยเราจะยำวุ้นเส้นกับผัก นะจะใส่น้ำยำลงไป1 2ครับประมาณ2นะจะได้ยำอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ผักลงไป นะสวยนะครับสีดูครับมีมันกุ้งออกมานะ เนี่ยเราจะยำ เส้น กับผักก่อน ใส่มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศนี่ มันจะ ไม่ วุ้นเส้นเนี่ยมันร้อนอยู่เพราะฉะนั้นเราจะใส่เครื่องที่มันไม่สุกหรือสุกยากลงไปก่อน นะ หอมใหญ่ครับ อันนี้ประมาณครึ่งหัว ขึ้นช่ายครับ ประมาณ1 กำมือใส่ลงไปประมาณนี้ ต้นหอมผักชีครับ ลงไปนิดหน่อย สะระแหน่ครับ ใส่ลงไปประมาณเนี้ยครับประมาณ1หยิบมือเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ on top โรยข้างบนอีกทีหนึ่งสำหรับตัวสะระแหน่นะครับ เอาครับนี่คือ ส่วนที่มันเป็น วุ้นเส้น กับผัก นะเรามายำก่อนครั้งหนึ่ง อย่าคนแรงนะครับอย่าคนมาก มันจะทำให้ผักเนี่ยมันช้ำหมดนะแค่ให้เข้า เครื่องนั่นเองโอเคครับแค่นี้พอเดี๋ยวเราจะเอาใส่จาน จะไม่เอาน้ำเลย เอาเฉพาะวุ้นเส้นกับผักเนี่ยออกมา ครับนี่ ยำครั้งที่หนึ่ง ได้แล้วครับ น้ำในน้ำยำเนี่ย มันจะจืดแล้วนะอันนี้เราไม่เอา นะเราจะใส่น้ำยำใหม่ นะ เครื่อง แล้วก็ เบคอนที่เราฉาไว้นะครับเราใส่ลงไป ใส่น้ำยำครับ น้ำยำที่เหลือเนี่ยใส่ไปทั้งหมด คลุกครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวจะนำเครื่องพวกนี้ใส่ลงไป ครับใส่น้ำไปนิดนึงนะให้มีน้ำนิดนึงนิดเดียวครับ เอาละครับ สุดท้ายครับ ก็จะใส่ ใบสะระแหน่ลงไปข้างบนนิดนึงแต่งนิดนึง แค่ครับ เสร็จแล้วครับ เนี่ยยำวุ้นเส้นสี่สหายซี๊ดซ๊าดครับ ขอบคุณมากที่รับชม ขอบคุณมากครับ